และวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับจะมาพร้อมกับบุตรสาวแล้วก็ที่ปรึกษานะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ o p e r a t i ช n Bim มนั่นเองนะครับขอต้อนรับคุณวิจิตประจิตคุณธนสรใจปลื้มแล้วก็คุณหมอพาชราเดชาประพันธ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ท่านกลางนี่แหละครับที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็งคุณแม่เป็นโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับตรวจพบเมื่อปีอะไรจําได้ไหมครับ สึกจะ52หรือ53ปลายปี5 51ปลายปี51เห็นว่าตอนเป็นก็เป็นขั้น3เลยหรอะคะอุะมม้ยทำไมถึงนีรู้ช้าจังคะรู้ตั้งแต่ตอนไปผ่าโรคกระเพาะแล้วคุณหมอบอกให้ไปตรวจก็ไม่กล้าไปเพราะลูกสาวบอกเขาจะฉิบเอาเนื้อทั้งในสดๆก็เลยกลัวเพราะว่าไหมตรงนี้ยังไม่ได้ตัดแล้วกําลังก็น้อยด้วยก็เลยไม่กล้าไปก็เลยทิ้งไว้ทิ้งไว้จนจเป็นขั้น3 อาการตอนเป็นขั้นสามเป็นยังไงที่ถึงได้ยอมตรวจเนี่ยปวดท้องแล้วมันจะมีเลือดออกมาเป็นก้อนเป็นริ่มๆตลอดเราผมไม่ใช่ประจําเดือนนะฮะตอนแรกมันก็มากะปิดกะปลอยเราก็ไม่สนใจจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งอาบน้ำบอกเอ๊ะทาไมมันเป็นก้อนเลือดเลๆเหมือนกระตับเล่่อหลุดออกมาแล้วเขมิไม่อยู่ไหลไตหายไหมก็ตกใจเหมือนกัน อพอลูกสาวกลับจากทางานก็บอกเอปูพาแม่ไปหาหมอหน่อยเพราะว่ายอมตรวจเลยใช่ไหมคั้นนี้ตรวจแล้วพอไปแล้วพอหมอเขาบอกขั้นสามค่ะรู้สึกยังไงอ่ะก็เฉยเฉยเขาทำไมเก่งขนาดนั้นเดี๋ยวต้องคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับปัจจุบันตอนที่ตรวจเจอตอนนั้นอายุประมาณสี่สิบกว่าสี่สิบกว่าห้าสิบอ๋อตอนนั้นที่ผ่าลูกกระเพาะตรวจภายในครั้งเดียวแล้วหมอนัดให้ไปอีกแล้วไม่ได้ไปได้ตัดที่ไปตรวจ ตอนที่ตอนเจอคันสาเนี่ยก็คืออายุห้าสิบกว่านะครับห้าสิบกว่าห้าสิบกว่าก็ยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงขนาดจะโปรงนะทำไมปรงง่ายจังมันเหนื่อยน่ายแต่ชีวิตก็เลยบอกเออปล่อยมันเธอะโอ้แล้วเป็นยังไงแล้วลูกสาวบังคับให้แม่ดูแลหรือเปล่าทำไงครับในเมื่อแม่เขา มันเหนื่อยกับชีวิตเลี้ยงลูกเราเราก็ตกใจตอนนั้นที่แบบพอรู้ว่าเป็นขั้นสามใช่ไหมคะก็แบบตกใจว่าทําไงดีใครจะไม่ตกใจประเด็นขั้นสามใช่ก็คือก็ไปรักษาตามที่ที่คุณหมอแนะนํานะคะก็พาคุณแม่ไปรักษาไปคอร์สนึงเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้แสงเคีโมไปห้าสิบกว่าครั้งพักไปสามเดือนแล้วแบบกลับไปตรวจ คุณหมอน้เช็คอัพกลับไปเนี่ยเจอที่ต่อมน้ำเหลืงองอีกแล,แล้วมีอาการอะไรไหมฮะหลังฉายแสงสหลังฉายแสงคือว่าทานอาหารไม่ได้ไไดออวกไม้วงไม้วงไม้ววเออเห็นว่าอ้วกเลยทตัวนั่นอ่ะจะอยู่หรือจะไปก็ช่วงนั้นแหละทานจริงจริงจริง,รงค่ะตอนนั้นปลงไร้อยังปลงตั้งแต่ก่อนก่อนที่เคยเคยบอกกับลูกไว้บอกว่าเออถ้าแม่เป็นมะเร็งถ้าจะเสียเงินไม่ต้องรักษานะอืแล้วไม่ต้องร้องไห้ พราะโรคนี้เรารู้แล้วว่ามันไม่หายอืลงไปเลยลงไปเลยทุกวันนี้เพื่อนบ้านเขาเห็นบอกอุย้ยพี่จิตเป็นโรคนี้ดูเหมือนคนไม่เป็นอะไรเลยเขาบอกอย่างน,นี้เมื่อแม่เป็นอย่างนี้แล้วแม่ก็โป่งแล้วแต่เชื่อว่าหนูยังไงก็ไม่โปรยังไม่โปาแล้วหนูทำยังไงกับแม่ก็อตอนนั้นที่กลับไปตรวจซ้ําแล้วลาไปต่อมน้ําเหลืองใช่ไหมคะ,ค,ะคุณหมอบอกว่าต้องให้คีโมฉายแสงคอทหนึ่งซึ่งตอนนั้นน้ําหนักเหลือประมาณ สามสิบสามสิบเอ็ดกิโลคุณห,หนังหุ้มกันดูใช่คือแบบผอมมากแล้วก็คุณแม่บอกไม่ไหวละปล่อยเขาเถอะก็พอ,อดีทํางานอยู่กับคุณหมอพัชาาระอะค่ะคุณหมอก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่าจะทํายังไงดีเพราะคุณแม่ไม่ยอมรับการรักษาละแล้วเราก็เนาะเต็มที่ต้องแบบหาทุกวิถีทางก็พอดีว่าคุณหมอช่วยมาดูผลิตภัณฑ์ ดูงานวิจัยของศาสตราจารย์ดรพิเชษให้หนูรู้จักได้ไงตัวหนูเองทนนี่จะไปปรึกษ<ห>าหมออ๋อก็อคือว่ามีคนไข้ในคลินิกอะค่ะเขาเป็นไวรัสตับอักเสบบีเป็นกรรมพันธุ์ทั้งครอบครัวแล้วก็เวลาที่มาที่คลินิกมาตรวจเนี่ยแกก็จะแบบสองอสแงะมาคือไม่แข็งแรงแต่วันนั้นมาด้วยแบบสดใสปิ๊งปัง,างมาเราก็เลยถามคนไข้ว่าไปทําอะไรมาเ็าบอกลองไปดูสิ เราก็เลยไม่รู้จะทํำยังไงเราไม่รู้จักว่าด็อกเตอร์เป็นใครอยู่ที่ไหนก็มาปรึกษาคุณหมอพัชระอาหารแล้วคุณหมอก็เมตตาเพราะว่าทํางานกับคุณหมอมานานคุณหมอเขาก็จะช่วยดูทุกเรื่องเราก็จะปรึกษาคุณหมอทุกเรื่องคุณหมอก็สงสารเพราะเราก็เหลือแม่คนเดียวใช่ไหมคะคุณหมอก็เลยช่วยพามาที่บริษัทขอขอน<ป>ุญาตย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่จะรักษาโดยทางเลือกก็คือผลิตภัณฑ์โอเปอเรชั่นบีเนี่ยหลังจากที่ให้กิโมฮ0 กี่ครั้งอก็คือใช้แสงคีโมประมาณ5้าสิกว่าครั้งทั้งใช้แสงด้วยทั้งคีโมด้วยห้าสิบครั้งค่ารวมกันดีขึ้นไหมไม่ค่ะอาการไม่เปลี่ยนแปลงเลยหมายถึงว่าไม่ได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเลยแสดงว่าหนูตานั้นก็จะเริ่มสิ้นหวังแล้วใช่ไหมน้าก็ท้อเหมือนกันเพราะว่าคนป่วยเนี่ยแกก็จะมีอาการแบบเครียดด้วยทานไม่ได้เราก็เครียดเนาะคุณแม่ทานไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเราก็จะมีเอฟเฟกต์เยอะแกจะร้อนรูปว่าผมร่วงอะไรไหม ของไม่รู่้แต่มันจะร้อนในเขาจะร้อนตลอดเวลาแล้วถ่ายไม่ออกถ่ายไม่ออกข้ายท้องขมเป็นแบบนี้ทุกคนพอได้ได้เห็นอาหารหรือได้กินอาหารแม่ว่าจะอเจียนใช่คือคุณภาพชีวิตนี่แย่มากน้ำหนักเหลือ3ามสิบกกิโล3อสามสิบสี่สามสิบสี่หอแต่น้ำหนักสี่สิบสองตอนที่น้องมาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอรู้จักผิดพธุ์นี้ได้ยังคะยังเลยค่ะยังเลยเหรอคะค่ะแล้วทีนี้พอน้องเข้าไปปรึกษาเนี่ยมันมาจบลงตรงนี้ได้ยังไงอะคะ คือมันบังเอิญหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกันน่ยนะคะว่ามีคนไข้ประจําของคุณหมอเองเนี่ยเขาก็เขาเขาก็ป่วยแล้วเขาก็ได้ทานอาหารเสริมเขาก็มาเล่าให้ฟังคือหมอโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบที่จะป้องกันแล้วก็ รักษาแบบองค์รวมคือให้คนไข้รักษาตัวเองด้วยแล้วก็เราก็ช่วยรักษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคนไข้เล่าให้ฟังหมอก็สนใจว่าก็ดีที่ช่วยกันตัวเองก็จะได้ซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยแล้วก็ได้รับการรักษาทางการแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วยก็เลยศึกษาพวกคู่กันไปด้วยทีนี้พอเขาเป็นเนี่ยแล้วพอคนไข้แนะนําเขาว่าให้มาลองคุยกับศาสตราจารย์ดรพิเชษนะคะ เขาก็ให้หมอมาด้วยเพราะว่าเขาก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมคะหมอก็คิดว่ามันก็ดีมีประโยชน์ต้อมาหาความรู้ไป<ช><ด>น่ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราก็สามารถแนะนำเป็นวิทยาทานได้ให้คนไข้ทั่วไปนะคะก็เลยมากับเขาพาเขามาแสดงว่าคุณหมอมาเมื่อตอนวันอาทิตย์ที่ตึก RS ่ที่เขามีสำมนากันอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะคัะแล้วเป็นไงครับพอได้ฟังแล้ว คือมันจะอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างถูกต้องะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ,อ,อาหารเสริมทั่วไปเนี่ยเราก็รู้ว่ามีประโยชน์กับร่างกายแต่ว่าเวลามันเข้าไปในร่างกายแล้วน้อยที่เราจะทราบว่ามันไปออกฤทธิ์ที่กลไกไหนในร่างกายแต่ที่นี่ของอาจารย์สามารถอธิบายได้นะคะแล้วมันก็มีประโยชน์จริงๆที่ ถ้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไปเนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอนนะคะเห็นว่าที่บ้านคุณหมอเนี่ยน้องชายก็เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยใช่ไหมคะคือพี่ชายเป็นหมอพี่สาวเป็นเภสัชตัวเองเป็นทันตแพทย์แล้วก็อยู่ในแม่วงการแพทย์ตลอดทั้งตระกูลซึ่งเป็นอาชีพที่ก็บอกว่าเชื่อคนยากได้แล้วคุยกันไหมฐานจริงสามคนพี่น้อง ก็ก็คุยกันบ้างแต่พี่ชายจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ<แ>ก็เขาจะตั้งรกรากอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในวงการแพทย์ที่มีเพื่อนกับอาจารย์<ม>ที่ยังคอนแทคกันอยู่ทั้งแพทย์ทุกสาขานะคะ,ะเพราะเราทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็ได้พูดคุยกันนะคะ<ม>เพราะฉะนั้นคือ,อส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์ที่เปิดใจนะคะที่ อยากช่วยคนไข้ให้ได้ผลจริงๆเนี่ยเขาก็จะสนใจแพทย์ทางเลือกด้วยค่ะก็คือทุกอย่างเนี่ยการแพทยจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องรักษาทั้งฟิสิก c ์เคาท์ไซโคโลจิลและก็ m มายด้วยถ้าทำไปพร้อมกันเนี่ยผลมันน่าจะดีที่สุดคือไม่ใช่เพราะร่างกายนะครับจิตใจสมองไปทั้งหมดเลยอย่างต้องมีจิตวิญญาณก็คือ นักสมาธิสวดมนต์เพราะพวกนี้ค่ะเพราะพวกนี้เขาพิสูจน์แล้วว่ามันจะทําให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มด้วยคุวหมอก็แนะนําตรงนั้นค่ะแล้วหนูเอาผลิตภัณฑ์อะไรไปให้แม่บ้างอ่ะก็เอาน้ําน้ํามังคุดนะคะแล้วก็แคปซูลก็เอาดินได้คุณแม่เห็นว่าทานน้ำมังคุดไม่ได้ใช่มันเป็นไงคะ มันลื่นคอแล้วปวดเฝื่อนก็เลยไม่ทานบอกไม่ต้องไปเอามาแล้วหรือ่คือทานลำบากในปีทุกวันนี้พี่ยังทานอยู่แล้วเลยมันออกรสเปรี้ยวๆฝันฝันแต่มันดีกับร่างกายมากนะคะเพราะเด๋ยวทันวันี้ยังทานอยู่เพราะมันไม่ได้ทุดดานใส่น้ําตาลหรือว่าสารผสมตัวอื่นเข้าไปแต่แล้วแต่แคปซูลทานได้ทานยังไงฮะตอนนั้นคุณแม่ทานสามเม็ดสามเวลา ก่อนอาหารเช้า9เม็ดต่อวันใช่เป็นไงคะกี่วันที่รู้สึกว่ามันดีขึ้นพอหมดที่ลูกเอาไปให้เป็นหลอดใช่ไหมคะครับพอทานหมดเออรู้สึกดีขึ้นทานข้าวได้นอนหลับถ่ายคล่องก็เออแสดงว่าถูกแล้วล่ะอันนี้นี้รู้สึกได้ด้วยตัวเองด้วยตัวเองค่ะและหลังเริ่มมีความหวังและหลังจากนั้นไปหาหมอไหมไปหาค่ะแล้วหมอเขาตรวจเจออะไรบ้าง เขาบอกเออเขาตรวจยังไงเขาบอกเออเรียบร้อยดีนะคะคุณป้าแล้วเขาจะให้วั s t นมาหลังจากฉายแสงเขาบอกให้เราเอานิ okay? ้วเข้าไปนวดนวดมันจะได้เรียบๆจะได้ไม่ไปหลบซ่อนอยู uh ่ตรงไหนเราก็ทําตามค่ะแล้วก่อนนอนให้ให้นวดหน้าท้องเพราะมันโดนแสงมันจะแข็งเราก็นวดอืก็คือทําทุกอย่างที่หมอแนะนำทำตามหมดรวมทั้งบิมไปด้วยค่สัก ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึง<า>่งในฐานะเป็นที่ปรึกษาคุณหมอเห็นความเปลี่ยนแปล,เปลเปงเขาไหมคะเห็นชัดนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นเคสที่เขาไม่มีเงินที่จะทําอย่างอื่นหรือรกินอย่างอื่นนะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคอน FLICT ว่าเพราะดีเพราะอะไรนะคะ,ะแล้วหมอก็คอยถามถ่ายอาการเขาอยู่ตลอดเพราะว่า ถ้าลูกเขาต้องพาไปหาหมอเนี่ยเขาก็จะลาง,งานนะคะซึ่งกระทบกับเราใช่เราก็อาจจะถามว่าเป็นยังไงผลตรวจเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาของเขาเนี่ยทุกครั้งกลับมาเนี่ยเขาก็บอกว่าหมอตรวจเฉยๆไม่ได้ให้ยาแล้วเขาก็ไม่ได้ทานยาอะไระจากทางโรงพยาบาลน,นะคะเพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็บ่งบอกของมันเองว่าสิ่งที่เอาทานมันมีอย่างเดียวก็จะอ่านเสริมค่ะก็คือคือตัวนี้มันจะสร้างภูมิคุ้มกันนะคะจะเป็นกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันไม่เลอดข่าวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในวงการแพทย์ก็ทราบว่าถ้าระบบภูมิคุ้มกันไม่เลอดขาวเนี่ยมันดีขึ้นโรคต่างๆเนี่ยมันจะดีขึ้นด้วยนะคะแล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นยังไงฮะก็ไม่ คือเขาเขาเป็นมะเร็งปากมดลูกอแล้วที่บอกลามไปต่อมน้ำเหลืองคือลามไปต่อมน้ำเหลืองเขอก็เห็นจุดหาจุดเป็นน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้เขาก็เลยฉายแสงควบอ๋อมันอยู่ใกล้กันถูกไหมฮะเขาบอกไหวไหมคุณป้าควบไปเลยไหวก็คือของเขาจะที่ที่เขาให้ผลตรวจมาให้หมอช่วยดูก็คือจะมีซีทีสแกนตอนแรกๆก็หกเดือนครั้งนะคะผลมันก็บอกว่าอ่า ไม่มีลีชั่นที่ลิมโนดแล้วแล้ะก็ไม่มีอาการของมะเร็งที่อยู่ในขั้นจะลุกลามที่ตัมน้ำเหลืองเนี่ยเขาดีขึ้นแล้วที่ปากมดลูกนะครับปากมดลูกก็ดีก็ดีขึ้นก็คือหมอก็เลยให้เขาไปขอประวัตินะคะว่าเออเอามาให้ดูเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาพูดถูกไหมนะคะ ไปขอประวัติจากทางโรงพยาบาลน,นะคะ,คะอ่าก็หมอเขาก็เขียนให้ว่าน t i นะคะคือเป็ไงัว่าไม่มีเชื้อที่เขาเจออีกใช่ไหมคะค่ะทีนี้หลังจากที่รับประทานมาหนึ่งเดือนแล้วรู้สึกเนี่ยคุณภาพชีวิตที่ว่าดีขึ้นเนี่ยยังไงบ้างคะผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็ทานข้าวได้นอนหลับแบบจากคนผอมนี่ก็ หน้าอกเขาใจนี่ตึงขึ้นแล้วเพื่อนบ้านเขาก็เคยเคยติดต่อลูกสาวเอาไปทานเหมือนกันก็อบอกไม่ไหวแล้วพี่หน้าอกหนูใหญ่อยู่แล้วมันยิ่งใหญ่หนูเลิกแล้วเขาว่าอย่างนี้แล้วรู้สึกไหมครับว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเยอะดีขึ้นค่ะอตอนนี้เหมือนคนนี้ป่วยนะเนี่ย<ค>ที่<ค>นั่งอยู่กับเราตรงเนี้ยไม่เหมือนคนป่วยนะไม่เหมือนคนะเรเลงท่านสามเลยแม้แต่น้อยคุณหมอทักว่ายังไงบ้างไหมฮะ บอกวคุณป้าดีขึ้นนะทุกครั้งที่หมอนัดไปเจอเนี่ยบอกแข็งแรงปวดท้องไม่บอกไม่ค่ะก็เลยบอกบอกคุณป้าดูแลสุขภาพดีมากนะเขาบอกว่าเดี๋ยวหมอจะให้ไปสแกนอีกครั้งหนึ่งนะเดือนธันวาปีนี้เพื่อจะดูค่ะจะไปสแกนดูอีกครั้งค่ะให้ทำ t c สแกนว่าเซลล์มะเร็งยังอยู่ไหมก็อยากจะรู้ภายในเรามันจะไปโผล่ตรงไหนอีกไหมเริ่มยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วใช่ไหมฮะ ก็เรื่อยๆค่ะายเมื่อไหร่ก็เมื่อน้นเนอะในฐานะเป็นคนดูแลแม่หลังจากที่หนูที่ให้แม่ได้รับประทานเินพันเสริมอาหารนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของหนูที่มีต่อการดูแลแม่เป็นไงบ้างก็รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์และเราเนี่ยก็ได้แนะนําคนไข้เคสอื่นๆด้วยให้เขาสุขภาพดีขึ้นอย่างพวกเนื้องอกซีดผังผืชถูกน้ําช็อกโกแลตซีดเนี่ยก็ อาการดีขึ้นจากที่จะต้องผ่าตาดัดหรือว่าคุณหมอบอกต้องรอเช็คอัพอะไรเงี้ยคนไข้ทานเลยแล้วก็ถ้าอย่างมีเคสแปลกเราก็จะปรึกษาคุณหมอพัชระว่าเขามีอาการโรคนี้มาก่อนนะมีเบาหวานมีมีซีดด้วยจะแก้ตรงไหนต่ออะไรเงี้ยเราเราด้วยความที่เราก็ยังไม,ไม่ไม่มีวิชาการความรู้มากพอเราก็จะปรึกษาคุณหมอว่าจะช่วยคนป่วยให้ดีขึ้นได้ยังไงให้เขาหายได้สุขภาพดีขึ้นเนี่ยนะคะ ความรู้สึกตอนที่แม่ฉายคีมโมห้าสิบครั้งกับความรู้สึกหลังที่แม่กินผลิตภัณฑ์ออนี้เป็นหนึ่งปวดเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้น<อ>ที่คุณแม่รักษาทางคีมโมฉายแสงเราทุกข์มาก<อ>เห็นเห็นร่างกายเขาเห็นตอนที่เขาไปรักษากลับมาบ้านอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกสงสารแม่แต่พอเห็นแม่ทานตัวนี้แล้วเขาสดชื่นแข็งแรงคือฟังได้จากครั้งแรกที่เขาทานเนี่ยจากที่ทานไปวันเดือนหนึ่งแล้วเราโทรคุยเนี่ยเสียงเขาเปลี่ยน มีความรู้สึกว่าเสียงเขาสดใสขึ้นมีเรี่ยวม,ม,มีแรงขึ้นจากที่เมื่อก่อนที่เวลาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วเวลาเราโทรไปถามถ่ายอาการเขาจะพูดกับเราแค่สองสาคำแบบเสียงแบบเหนื่อยอไม่อยากพูดเราก็วางเราก็อย่าถามเยอะอเราก็ยิ่งเศรา้าใช่เราก็ยิ่งเครียดใช่เรายิ่งแบบพอรู้ว่าแม่ทานข้าวไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเครียด แส,สดงว่าคุณภาพาชีวิตของคนดูแลคนป่วยก็ดีขึ้นใช่เพืะะ่อไปไปด้วยกันนะ <laughs> ใช่ไหมคถามคำถามต้องถาม,ถามผู้ <laughs> บังคับบัญชาคุณหมอเองในฐานะที่คุณเหมียวทํางานอยู่กับคุณหมอด้วยเห็นความเปลี่ยนแปลงไหมฮะระหว่างที่เขาเขาจะต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่ <laughs> คุณภาพในการทํางานผมเชื่อว่าคงไม่ไม่เต็มร้อยกับหน้าที่การงานใช่ไหมค่ะคือเวลามีคนป่วย้ายแรงเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยทุกคนก็ป่วยไปด้วยอคือ จิตใจประการแรกเลย,ยนะคะคแล้วก็กความกังวลมันก็มีผลต่อการปฏิบัติงานความเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคนป่วยอยู่ในบ้านทุกคนก็เครียดกันหมดมนั่นงพอพอ,พอคุณแม่เขาดีขึ้นทุกคนเขาก็แฮปปี้กันมันก็ทําให้คนดูแลง่ายขึ้นนะคะอยู่ด้วยแล้วสบายใจคครครัับบ เพราะว่าเห็นเขามาบ่นให้ฟังอยู่เรื่อยตอนที่รับการรักษาฉายแสงคีโมอยู่เนี่ยก็คือ,อ,อลูกๆก,ก็พยายามเอาของดีๆให้คุณแม่ทานเพราะว่าคุณหมอก็อกต้องใหเ้เพิ่มน้ำหนักเพื่อนที่ให้เม่เลือดขาวมันเพิ่มจะได้คีโมได้น,นะคะทีนี้เขาก็จะบ่นตลอดว่าทะเลาะก,กับแม่ นะคะอยู่ตลอดเพราะว่าซื้อของดีๆให้ทานเนี่ยก็ไม่กินกินไม่ได้ไก็นคนมาจากาเจียนเนาะจะกินอะไรล่ะใช่ทานไม่ลงเราก็จะต้องคอยบอกคอยสอนว่าต้องเข้าใจว่าคุณแม่ป่วยเพราะฉะนั้นคือเขาทานไม่ได้คือถ้าถ่ายไม่ออกเขาก็จะทานเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว,ลวสภาพจิตด้วยเนาะ,ะมนไม่ใช่แค่ร่างกายคืออันนีเน้เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของทัศนคติต่อ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเราด้วยไม่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือปกติแล้วเนี่ยสุขศึกษาของเราก็ให้ทานอาหารครบห้าหมู่แต่เราไม่สามารถทานได้ครบห้าหมู่จริงๆหรืออาจจะครบแต่ปริมาณไม่เพียงพอใช่สัดส่วนผิดหมดอ่ะตือแรกกับวิตามินเนี่ยกว่าจะได้ครบเนี่ยซึ่งมันยากแล้วมันสูญหายปไอใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างเงี้ยคือ สำหรับส่วนตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลร่างกายนะคะค,คือเป็นคนเพราะว่าพี่สาวที่เป็นเภสัชเขาก็จะแนะนำให้เราทานอยู่แล้วค,คือตัวเองจะ,ะทานเพื่อป้องกันแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราทานคุณแม่เราทานค,คนที่มีความรู้เขาก็ทานกันพวกคุณหมอเขาก็ทานกัน อันนั้นเนี่ยทำให้ทุกคนสุขภาพดีไม่ต้องป่วยะนะคะ,ะแต่ว่าจริงๆอาหารเสริมเนี่ยมันเหมาะกับมันไม่ได้อทุกอย่างมีประโยชน์แต่ว่าทุกๆอย่างก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนเราต้องรู้ว่าตัวเราเนี่ยขาดอะไรมันขาดอะไรแล้วมันบกพร่องตรงไหนด้วยเราถึงจะเสริมในจุดนั้นะนะคะเพราะฉะนั้นท่านเลือกอาหารเสริมหิดเนี่ย มันก็เปลืองเงินแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์แต่ที่หนักกว่านั้นคือบางทีมันจะทําให้อาการโรคเนี่ยลุกลามขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราทานโดยที่เชื่อบอกต่อกันไปโดยที่ไม่มีความรู้ว่าการทานเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปสู่ระบบร่างกายเนี่ยออกฤทธิ์ที่เซลล์ตัวไหนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะทำให้ ผลของมันเนี่ยผิดเพี้ยนไปแ้่ที่ดีกับร้ายไปด้วยใช่เ,เพราะว่าถ้าคนติดเชื้ออยู่แล้วไปทานในกลุ่มที่ทำให้รู้สึกสบายตัวนะคะกลุ่มนั้นเนี่ยถ้าทานลักษณะนี้จะทำให้เราสบายตัวเราก็นึกว่าเราดีเราหายแต่เชื้อมันจะเพิ่มจำนวนในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ยิ่งแปกตัวฝังตัวมากขึ้นนะคะจะรู้อีกทีก็ในเมื่อมันแพร่มาก แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่มีโรคเรื้อรังที่ไม่ได้มีเชื้อโรคเราทานในกลุ่มนั้นได้มันก็จะทําให้การความผิดปกติหรือการอักเสบในตัวหายไปมันก็ทําให้ได้ผลดีเน่ยะตัวเดียวกันแต่เป็นส่งผลกับคนสองประเภทไม่เหมือนกันค่ะแล้วตอนนี้ยังทานต่อเนื่องไหมคะทานค่ะหรือลดหลดหือยังไงฮะแไค เหลือวันหนึ่งสี่เม็ดเหลือวันละสี่เม็ดละก็ะเป็นเช้าสองก่อนนอนสองแต่ทานแล้วสายตาดีขึ้นเมื่อก่อนนี้สนเห็นไม่ได้เลย <นะ S 1> เป็นเบาหวานได้หรือเปล่าไม่ค่ะอ๋อนึกาเปเบาหวานขึ้นตาอะไรกันเ <c oughs> นี่ยเพราะว่าเราจะตามมัวคะค่ะตั้งแต่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตลอดเนี่ยกลายเป็นว่าสายตาดีขึ้นมองเห็นเมื่อก่อนจะต้องแบบ ร้อยเข็มให้หน่อยเดี๋ยวนี้ทาเองได้หมดทุกอย่างขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณภาพชีวิตที่กลับคืนมานะครับก็จะเห็นได้ว่าคนรอบข้างทั้งหมดนะครับมีความสุขและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับไม่ทุกข์ร้อนและก็ไม่กังวลใจไปกับคนป่วยด้วยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ